สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2567 ค่ะ ราคาทองคำยังคงทรงตัวอยู่เหนือระดับ 2,500 เหรียญได้ หลังจากมีแรงเทขายทำกำไรเมื่อ 2 วันก่อน โดยในวันศุกร์ราคาทองคำลงมาปิดที่ระดับ 2,513 เหรียญ ท่ามกลางตลาดยังคงคาดหวังว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ยลงมากกว่า 0.25% หลังจากที่ถ้อยแถลงของนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดระบุว่า ถึงเวลาแล้วที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ขณะที่ความเสี่ยงที่ภาวะเงินเฟ้อจะเลวร้ายลงนั้นได้ลดน้อยลง และเฟดไม่คาดว่าตลาดแรงงานจะอ่อนแอลงในการประชุมของประจำปีเฟดที่เมืองแจ็กสันโฮล ขณะที่ FedWatch Tool ของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก 38.5% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมในวันที่ 18 กันยายนนี้ ขณะที่ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง แม้ว่าตัวเลขการว่างงานจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ภาวะเงินเฟ้อปรับตัวลดลง ขณะที่ด้านสงครามอิสราเอลและฮิซบอลเลาะห์ยังคงตึงเครียดอย่างมาก โดยล่าสุดอิสราเอลส่งเครื่องบินรบกว่า 100 ลำ ทำลายแท่นยิงจรวดนับพันของฮิซบอลเลาะห์ ขณะที่สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนยังคงยืดเยื้อ สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Core Durable Goods Order คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ขณะที่ Durable Goods Order คาดว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ขณะที่ทางด้านเศรษฐกิจจีน ล่าสุดธนาคารกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่ 1.7% ด้านดัชนีดอลลาร์ยังคงอ่อนค่าลงต่อเนื่อง โดยในวันศุกร์ดัชนีดอลลาร์เปิดที่ระดับ 101.146 จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง 106.101.55 จุด และปิดที่ระดับ 100.68 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 100.67 จุด ทำให้ค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่า หลุดระดับ 34 บาทต่อดอลลาร์ ลงมาที่ 33 บาท 97 สตางค์ต่อดอลลาร์ในเช้านี้ ซึ่งถือได้ว่าค่าเงินบาทแข็งค่าสุดในรอบ 1 ปีที่ระดับ 33 บาท 87 สตางค์ต่อดอลลาร์ในเช้านี้ โดยระหว่างปีมีบางช่วงที่ค่าเงินบาทขึ้นไปถึง 37 บาทต่อดอลลาร์ ส่งผลให้ราคาทองคำไทยปรับตัวลดลงต่อเนื่องมาอยู่ที่ 40,350 บาทต่อบาททองคำ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแนวรับที่ระดับ 2,485 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 2,525 เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 2,485 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,475 เหรียญ ส่วนแนวต้านต้านที่ 1 2,525 เหรียญ ต้านที่ 2 2,535 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ